ก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับ อยู่กับผมเนี่ยมัน Memorandum เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เกม HON
สาม
เหมือนเดิม ไม่มีอะไรจะอัดเอ้ย
สวิตกากๆเนี่ยรอคิวได้เลยเนี่ย
จะหลุดอ่ะเฮ้ยจะหลุดอ่ะเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยสวิตช์เบสไม่ไก่นะระวังระวัง
ไก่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 อีกตัว
ไม่ไก่อะครับ อย่างเงี้ย ผมว่าผมจะตายเอาตัวแรก เนื่องจาก part ที่แล้วนะผม last คุณมาจนผมเกิดจน immortal
นาน
ตอนนี้คุณมาก็น้อยใจ
เอาคืนตอนไม่ต้องอิมเราอิมแทน
เอ้ยเดี๋ยวผมอิมแทนไม่เป็นไร
อืม
ดีดกุ้ง
ดีดหนอนมาก่อนอะ
ดีดหนอน
ไม่ได้อิมหรอก
เฮ้ยดีดกุ้งดีครับ ตานี้ลีเจียนต้องดีดกุ้งครับไม่ได้เฮลบอลแน่นอน คุณมา ให้ผมคุณมาพูดใหม่เดี๋ยวคุณมาบอกว่าอะไรนะแย่งกัน last ใช่ไหม แล้วแต่นะครับแล้วแต่นะ last ทัน last ทัน last เลยครับ last ใคร last ทัน last เลยนะ
อ๋อมันรอให้ Predator มากระโดดแล้วก็สับ
ใช่ครับ พอ Predator กระโดดปุ๊บนะครับมันก็จะปั่นตามครับพอปั่นตามแล้วเราก็ตายคู่ครับ
อ๋อไม่
ถ้าเราไม่มีรองเท้าก่อนอย่างแรกเนี่ยเฮ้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 ย
เฮ้ยไม่ ต้องพูดถึงเรื่องอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดเห็น
เงือกย้อยเลยนะ
เมื่อกี้ ถ้าเห็นเมื่อกี้ถ้าไม่เห็นเมื่อกี้ย้อนกลับไปดูใหม่เพราะเมื่อกี้แม่งมันมีลูกใส่แลนหลุดตกใจ
เลี้ยงแก่
เฮ้ยไม่ได้อย่างเงี้ย
มังกร เวลามันปั่นไม่ต้องวิ่งหนีนะมังกรเอาเลยนะ
เฮ้ยไม่ได้อ่ะไม่อยู่อ่ะโกงั้นน่ะ โอ้ใครจะไปอยู่ครับอยู่ก็เอ้ย
ไม่ต้องวิ่งหนีปั่นเนี่ยปั่นกากานั่นน่ะ
เฮ้ยโอ้ไม่ได้ลาสักตัวครับ Lord เขาน้อยใจผมอ่ะ
5 นาทีต้องได้30 ตัวถึงจะเกิด
ไอ้น้อยใจผมเหรอ
เอาให้หมด
ผมได้อยู่สองตัวเนี่ย
ทีละตัวมังกร
นาทีละตัวเลยโห นาทีละตัวขอรองเท้าก่อนได้ปะขอรองเท้าอันหนึ่งอ่ะ
เราได้แล้วรองเท้าเราไม่กลัว
ขอรองเท้าสักอันก่อนได้ปะล่ะมาแล้วมันมาแล้วแน่เลยเฮ้ย
นี่ พีเตอร์มาแล้ว
มึงอย่าทำกูใจหายดิอย่าทำกูใจหายดิเฮ้ยเฮ้ย
พีเตอร์จะดีดนอนแล้ว นี่ ถอยก่อนเดี๋ยวโดนดีดนอน
เฮ้ยกลางมันมานี่เราไม่ได้รู้เรื่องเลยเนี่ยเขาบอก C0 นี่เรายืนฟาร์มกันมันเลยอะ
กำลังตั้งสติจังหวะในการลาด
ตั้งสติจังหวะในการรันไม่มองแชทเลยครับ
ตั้งสติก่อนลาด
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องอยู่ก่อนต้องอยู่ก่อนต้องเอาเวลโอ้โหไม่ได้เลย เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรโอ้โห ไม่ได้ตัว สงสัยจะน้อยใจจริงๆ โอ้
แล้วก็ลองได้รองเท้ากดก่อนสวิป
ไม่ให้เลย
ตายยังหมา
ที่แบบน้อยใจไม่ให้สักตัวครับ น้อยใจนี่เหมาหมด เหมาเหรอผมขอบ้างดิโห ทำไมคุณไม่ Last มันมั่งอะครับ Last ไปก็เท่านั้นเนี่ยลืมไป เล่น CM นี่ Last แล้ว EXP ก็เหลือเท่าเดิมอยู่ดี เท่านั้นนะครับ Last ไปก็เท่านั้น
จะปล่อยมังกรลาดแทนแล้วจะไปกดทวิตเตอร์ละ
ก่อนอื่นก็ต้อง จะไปกด Predator เหรอเฮ้ยเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไป Last
นะมังกรลาดไม่ทันหรอก
เดี๋ยวไป Last ไปจริงเปล่าเฮ้ยมันมาแล้วเนี่ย Predator มาแล้ว
ไปแล้ว เอาพูดถึงก็มาแล้ว หนีดิ หนีดิ
โอ้ โอ้เห็นแบบใจหายใจแป้วเลยเมื่อกี้วาบลงไปแบบอยู่ที่ตะตุ่ม
โอ้ย เวล5เวล6จะอักเลยเนี่ย
มาแล้วไงเนี่ย Predator อ่ะโอ้โหเลือดเต็มด้วย
ปีเตอร์โอ้มีรองเท้าด้วย
Predator มีรองเท้าครับแต่เรามี Lord มีรองเท้ากด เขาเรียกรองเท้าทะลุคีฟนะ รองเท้ากด เอาโดนแล้วโดนแล้วผมไม่ช่วยด้วย
รอมาเห็น
ผมไม่ช่วยเอ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเมือกย้อยเอามังกรเอาเลยสวิปสวิปสวิป
เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ เอาดิ
โอ้ย
หลาน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้มังกรอะลาดได้ไงเนี่ย
แน่นอน มันแน่นอน มันแน่นอน เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยเอาไปเอาไปผม้
โอ
ให้
ไอตัวนี้มาจากไหนเนี่ย
มันมาจากฟ้าครับผมเพิ่งเห็นมันมาเมื่อกี้บินมาแบบ
โอ้โห ยอดเลย มาแล้ว
มันวาร์ปมาโหมันบินไปมาเลย
headshot
ไก่อีกตัว
headshot headshot แล้ว
เฮ้ย
headshot แล้ว
เฮ้ยเรียบร้อยไอ้เก่งครับ
มังกรไม่ลาดเลย
ผมไม่กลัวอยู่แล้วนะผมทำเพื่อเพื่อนนะให้เขาคิวได้นะผมจะไม่รอลา
นาน
พูดอย่างหล่ออ่ะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้มังกรนะเกือบโดนล้านแล้ว
พูดอย่างหล่อคลิปที่แล้วนี่ยังไงอ่ะ อย่าให้เขารู้ถึงท่าแท้ของเราดีครับโอ้คลิปที่แล้วนี่ผมทำเพื่อทีมเลยนะน่ะผมเกิดเพื่อทีมครับ ทีมเหลือ4 คนเองอ่ะผมก็ต้องเกิดดี ไงครับพูดยังหล่ออ่ะ
พีเตอร์ฟาร์มหรือเปล่าเนี่ย
พูดยังหล่ออ่ะ
เอาได้ไหม
ไม่หล่อไม่หล่อนี่ก็ไม่ใช่ในฮาวครับ
มังกรอยู่ไหนเนี่ย จะตามล่าพีเตอร์ปะ
ผมอยู่ข้างบน ผมอยู่ข้างบนแล้วผมไม่ล่าแล้วพีเดตรง Predator เนี่ยผมจะมาแดกแดม
แล้วเราไปอะไรดีเนี่ย double damage อะ ดีดหนอนก็ได้
เฮ้ยแดมเขารู้อ่ะโซสติก โซสติกคุณยืนตรงนั้นเขาเห็นนะครับเนี่ยเอ้ยเขาไปแล้วไปแล้วอ่ะเอ้ยไปแล้วก็ต้องเอาดิไปแล้วก็ต้องเอาดิอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ต้องเอาดิครับ
นั่นไง ฟิน
โซสติกลัดเต็มเต็ม ลัดเต็มเต็มช็อตแบบเต็มเต็ม แ
โอ้ยโอ้ยเงือกย้อย
ล้วข้างล่างไปมายังไงฟินตายห่า
โอ้โห
เฮ้ยผมขอเอ้ยงั้นให้ฟาโลไป
ลีเตอร์ โอ้ยขอตีสิ
เฮ้ย
เต็งอ่ะ3 ตัว
เฮ้ยเมื่อกี้มีใครเลือดน้อยไหมเดี๋ยวผมไปลาดผมเห็นมีสวิตช์
เยอะแยะเลยนะ โอ้ เอามันก็ตายแล้วนะ
เฮ้ยเกือบไปแล้วไม่เล่า
ไป ล้าง
เกือบไปแล้วไม่เล่า
ดูที่เนี่ย ติดไปไหนอะไม่เห็นฟาร์มเลย หายหมดเลย
เฮ้ยเขาไปไหนกันหมดแล้วครับเขาซื้อวาร์ปกลับแล้วเหรอ
ปิดป้อมแล้ว
ผมเจอตัวหนึ่ง
รอ
ครับผมวิ่งตามแบบ ตามสุดฤทธิ์สุดเดชครับ
ไปดีดนอนมันไปดีดนอนมัน
วิ่งตามสุดฤทธิ์สุดเดชครับ นะ นี่แบบเนียนๆเลยนะครับเนี่ย
ดีดนอนมันดีดนอนมัน
เอายังครับเอายังเอายังเอาดีครับเอา
ติดลาติดติดติด
เด้า เด้า
ติดติด ผางผางเข้าไปสเต็ปการลาดต้องอย่างนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ ผมไม่ช่วยด้วยผมหวั่นไส้
ติด ติดนี่
โอ้โห
สเต็ปการลาดต้องอย่างนี้
เฮ้ยเขาล้านผม เฮ้ยทำไมคุณทำนิสัยอย่างเงี้ย ผมแกล้งนิดเดียวเองอ่ะโอ้โหนี่ ล้านผมขนาดนี้เลยเนี่ย
ผางเอาให้หมดอย่าให้เหลือ
น้อยใจอะไรผมเนี่ยน้อยใจอะไรผมก็บอกได้นะผม เป็นคนใจกว้างนะ ผมเป็นคนใจกว้างจริง ใจกว้างกว้างครับ เอ้ยมันน่าครับมันน่าแบบ
กลาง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 เร็วๆเปิดหมอกมกให้รัดหน่อย ด็อกเตอร์กากาไปไหน
นั่นไงผมทำเพื่อเพื่อนเห็นไหมผมทำให้ฟินลาสเลยครับ
ผางมาให้หัวแตก ก่อน
จ้าซะเหลือเก
โอ้
นี่มังกรไม่ทำให้เขาลาดเลยอะ
ิน
นี่เพื่อเพื่อนเลยนะครับเนี่ยโหผมให้คุณลาสไปกี่ตัวแล้วเดี๋ยวผมทวงบุญคุณคืนบ้าง เมื่อกี้ผมก็ไม่โดดพีเดเตอร์ผมให้คุณชึ้งลาสไปเห็นไหม
จริงเลยจริงเลย
อ้าว ถ้างั้นผมโดดไปนานแล้วผมพูดจริง
มังกรบอก ไม่ทันมันวะเมื่อกี้
ๆไม่ทันอะไรครับผมคลิกมันตั้งนานเลยครับ
เอ๊ะจริงเลย
ถ้าผมไม่ปล่อยนะเนี่ยคุณก็ไม่ได้ลาสเลยครับพูดตรงๆเลยบ่องตรงเลย
น้องแม็กน้องแม็กติดป้อมแล้ว
อย่า นะอย่านะ เดี๋ยวผมชวนกินนะ
เดี๋ยว Lord อินเองอันเนี้ย
โอ้จะอิ่มก็อิ่มไปเลยครับผมไม่สนใจแล้วนะตานี้ผมขอ เล่นแบบฟรีสไตล์ลาดชาวบ้านนิดหน่อยช่วยเพื่อนเยอะๆอะไรประมาณนี้พอ
นาน
ผมก็พอใจแล้วครับขอแค่นี้
ล่างล่างล่างมาให้รับเลยเร็ว
เฮ้ยมันไม่มีหวาด อย่างนี้ก็จบอะครับ
แม่ไอ้แดมกากากแดมกากาก
ไม่มีหวาด ไม่มีหวาดแบบนี้ก็จบอะครับ
แดมกากาก เอาเลยมกเลย อ๋อ มันแจกรางวัลไปแล้วก็ต้องรอ ชั่วโมงก่อน เสร็จเรา
นักฆ่าอาหารเช้า
โอ้ ไม่ได้ตัวเลย
<laughs> เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจร้านนะแต่ผมจะบิงออกมาเฉยๆครับก็เลย
มังกรมังกร
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะไรเนี่ยทำไมคุณมองผมเป็นคนยังไง
ไม่ได้ตั้งใจรัดเหรอแก
เอาพัง
เฮ้ย โอ้
อะไรสับอะไร
พัง
อย่าเพิ่งน้อยใจดิ
สับกากากอย่างเงี้ยมาสับ อย่ามาสับสับกากากแล้วเอ้า
เอาเฮ้ย
อะไร ไปไหนวะโอ้โหเตียนจริงเตียน เตียนทุกท่านเตียนทุกท่าน
โดดลัดโดดลัดลัด
ไปไหน
เฮ้ย เฮ้ย
มังกรจะมารับเหรอไม่ทันหรอก
เฮ้ยผมไม่ได้ลัดผมไม่ได้ลัดจริงๆนี่เมื่อกี้ผมวิ่งตามผมวิ่งส่องให้ไงเมื่อกี้ผมวิ่งส่องให้เฉย
เยอะสวิตกากหายอ่ะ
ไม่ได้ลัดอะไรทั้งนั้นนะครับผมวิ่งแบบวิ่งดูให้ไงว่า
มังกรมังกรไม่ทันมันอีกเจ้า
ผมวิ่งดูให้เฉยเมื่อกี้ผมพูดจริง่
เน
วิ่งปิดคีปนิดหน่อยเองอ่ะ
น้องแม็กน้องแม็กติดป้อมแล้ว
เฮ้ยผมวิ่งดูให้จริงๆนะเมื่อกี้ผมไม่ได้โกหกเลย ผมพูดเรื่องจริงนะเนี่ย คุณไม่เชื่อผมอ่ะ เชื่อผมเถอะ เนี่ยเชื่อผมเถอะผมไม่เคยรัดใครเลยนะครับเนี่ย
นานนาน
ผมพูดจริงๆไงผมพูดจริงๆพูดตรงๆบ่องตรงอะไรประมาณเนี้ย นะ
เดี๋ยวจะอิ่มแล้วจะอิ่มแล้ว
ขอให้โดนดีดกุ้งก่อนอิ่มครับ
นาน
ประมาณว่าเหลือสักเหลืออีกตัวเดียวแล้วดีดกุ้งนะครับ
ไม่โดนหรอก เราไม่โดนหรอกดีกุ้งอ่ะ เกาะสะท้อน
เอาพังพัง
มันก็ขยะแขยงก็วิ่งหนี
น้องแม็กน้องแม็กติดป้อมแล้ว ชอบแบบสดเหรอ
โอ้สนิทวอริโอ
ผมไม่ได้ลาดเลยเห็นไหมผมไม่ได้ลาดเลยนะครับเนี่ยผมคิวเองคนเดียวเลยอ้าว
มังกรอีกแล้วนะมังกร
เฮ้ยผม
ร้องไห้แงเลย
คิวเองคนเดียวเนี่ยจริงๆ ผมไม่เคยได้ลาดเลยเนี่ย
อ้าวเอาแล้ว ซิมเปิดแล้วอ้าว
เฮ้ยเนี่ยผมคิวเองเห็นเนาะ เรียบร้อยครับฝันดีครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ย ดีดหนอน ไปแล้วไปแล้วด็อกเตอร์
ตำนานปะเล่า
ตำนานปลาเล่า
ร้อนหาด็อกเตอร์ด็อกเตอร์แถวนี้เนี่ยกลับบ้านไปแล้วด็อกเตอร์โดนดีดหนอนแล้ว
นี่ผมรู้เขาสู้กันได้
นักฆ่าอาหารเช้า
นาน นาน ยังไงโดนดีดหนอนอ่ะ
เอาพังพัง
ผมบอกแล้วว่าคุณจะต้องโดนดีดกุ้งก่อนนะครับเป็นไง ผมทำนายอะไรไม่เคยพลาดนะครับ
เลยเลยโดนดีดหนอนนี่เจ้า
<laughs> ผมบอกแล้วว่าคุณจะต้องโดนดีดกุ้งก่อนที่จะอิ่มแน่นอนนะครับผม นะจิตสัมผัสนะครับผมริวจิตสัมผัสทุย
เก็บยากด้วยก็จะเก็บได้อะโอ้เซ็งเลย
ไม่ใช่ละ
ติดป้อมแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเอา ไอ้ ใครไม่เห็นเมื่อกี้ย้อนกลับไปดูใหม่ ข้างๆนี่มีหลุดด้วย
ปิ้ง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 โอ้โห
ชอบแบบสดเหรอ
ปิ้นตายงอมเลย
ใครจะคิวก็คิวมันนะครับเราไม่สนใจครับเราจะฟาร์มเนี่ย ฟาร์มฟาร์มไม่มือเดียวฟาร์มฟาร์ม แล้วก็กลับบ้านครับ ไม่รู้จะอยู่ทำไม
ฮะ
โอเคผมได้ของชิ้นดีแล้วเดี๋ยวผมไปไล่คิวบ้างนะฮะทีนี้ไม่สนใจแล้วลงร้านอะไรผมไม่สนนะผมขอแค่เจอหน้าผมก็โอเคแล้ว เฮ้ย ไม่ เจ็บเจ็บจนถึงปัจจุบัน เฮ้ยเขาไม่มีออกไอใช่ไหมครับผมเห็นเมื่อกี้ไม่มีไอ
ป้อมแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปไล่ดูเอง
อะไรวะเนี่ย โดนดีดหนอนแล้ว อุปกรณ์โดนดีดหนอน ฟาโลโดนดีดหนอน
อ่อนสลัดอะ
อย่าเพิ่งดีดหนอนเราดีดเอง
โอ้ โอ้โอ้
โอ้ไม่ติดตัว
โอ้
แบบยังเท่อะ
โอ้ กดดีดหนอนเลยอะ
เฮ้ย กดไปเลยก็ได้ครับดีดกุ้ง เป็นไง
ดีดหนอนดีดหนอน
บอกแล้ว เป็นไงเป็นไงบอกแล้ว
เก็บใหม่ก็ได้ไม่ง้อ
อย่าให้ผมเล่นอย่าให้ผมเล่นในฮาวอย่าให้ผมเล่น เก็บกดมานานโดนมาหลายเกมเล่นเองแล้วมันแบบรู้สึกฟินเลยครับ ฟินเล่ ไปดีกว่านะไปหาโต๊ะคิวต่อไปหาเหยื่ออะไรต่อไป ซีดด้วยกัน เฮ้ยเหยื่ออะไรต่อไปของเราอยู่ในป่า เขาเป็น jungle
ตัวอันซีด
เฮ้ยผมเห็นเขายืนอยู่ เอา
โจมตี
Regeneration.
โอ้ดีดนอนดีดนอน
เด้าได้ไหม
เดาได้ไหม
ยาก
ไปโอ้ยอด Last ไม่ทัน นี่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 เก็บลาสแล้ว
อืม โอ้โห นี่คุณยังร้านผมทันอีกเหรอ
โอ้ยไม่ได้หรอกเรื่องลาสไม่จะบอกใครเลย
ผมอุตส่าห์แบบ ยิงเนียนๆเนี่ย
เอาพังพัง
แบบตีเนียนๆโดดเนียนๆแล้วคุณยังจะล้านผมทันอีกเหรอ ไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบเอ็นก็ได้มั้ง
เต็บการลาสยอด
ผมคิดว่าเขาคงไม่อยากจะรีบโดนเอ็นนะครับ
เอ็นเลยเอ็นเลยกากๆแบบนี้เล่นใหม่ดีกว่า
เฮ้ย รีบเอ็น รีบเอ็นทำไม
มีเก่งกว่านี้ไหม
เฮ้ยไม่ดีอย่าเพิ่งรีบดิ
เอาพังพัง
เฮ้ยพังแล้วเนี่ย
อะไรใครสะกิดผิว
เฮ้ยพังแล้วพังแล้ว
โอ้โห มีแรงกันนี้ไหม มังกรโดนดิดหนอน
เจ้าแน่นอน
เฮ้ยเด้าแน่นอนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดมทำอะไรแดม
สเต็ปการลัดนี่
ข้าอย่างพันน่ะ
โอ้โหสเต็ป
ใช่
กลัว
การลัดไม่ได้สเต็ปการลัดสเต็ปการลัด
ข้าอย่างพันน่ะ
มังกร
ค่าอย่าง
สเต็ปการลัด
ยังอีก
ท่านเนี่ยครับ ค่าอย่างท่านเนี่ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเต็ด
ยอมไม่ยังยอมยังไม่ยอมกลับบ้าน
ล็อก
ยังไม่ยอมกลับบ้าน
โอ้ยโอ้ยร้องอ่ะ
หลอด
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อี
เยี่ยม นะ
ลีเจียนน่าสะบัดอะ
ไอ้ลีเจียนนะแบบบอกแล้ว
ไม่ได้บัตรบุงบัตรแบดเลยอ่ะ
มาขอบคุณท้ายคลิปเลยกันนะครับก็ต้องขอบคุณนะเสียง เกียนๆนะครับจากทีม Staygrean นะครับใครที่อยากใช้แบบผมนะครับก็ไปโหลดใช้กันได้ที่ www.empchannel.com/staygean นะครับวันนี้ก็ See you again yesterday เจอปืนครับผม